โอเคครับผมวันนี้ เราอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ GoodNightZ อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ADMIN จะเอา ตัวไก่นะครับที่สมัครใหม่นะครับนี่เพิ่งสมัครเมื่อกี้เลยเนี่ยแล้ววะ นี่นะเพิ่งสมัครเมื่อกี้เลย ลงไปฟาร์มให้ดูเลยนะ วันนี้เราจะฟาร์มให้ดูเลยนะ ก็คืออาจจะทำเกี่ยวกับ ฟาร์มสายฟรีนะครับ สายฟรีโดยไม่ไม่ต้องเติมเงินเลยนะกับเซิร์ฟนี้นะ ก็คือสายฟรีล้วนๆนะไม่ต้องเติมเงินนะ เดี๋ยวจะดูกันว่าเป็นยังไง โอเคไปลั่นยาวเลย ไม่ต้องตัด ลงเมืองเลย เฮ้ย โอเค ครับไป เมืองแรกที่เราเกิดนะเป็นเคียวิวนะ เจอใครใส่หมดนะ นี่เป้าหมายวันนี้นะ เป้าหมายวันนี้นะ เราจะเอา skill เลือดหนึ่งนะ เพราะตอนนี้ skill เลือดนะสำคัญมากนะครับ กับ กับตอนนี้นะ เพราะว่ามันกันพวก อีโวกันพวกอะไรหัวเม็ดเดียวนะ แนะนำให้ฟาร์มกันนะ นี่ เก็บหมดนะตอนนี้ ครับ เน้นฟาร์มเป็นหลักๆเลย เปิดหมดทุกกล่องนะ เฮ้ยยานี้ได้อยู่ เน้นฟาร์มเฮ้ยกล่องแดงคือเปล่าวะ ไม่ทันดูวะ ไม่เกิดนะ เราต้องฟาร์มเก็บตรงเก็บตังค์นะตอนเนี้ย ต้องมีเงินหนึ่งประมาณหนึ่งหมื่นนะครับ ประมาณหนึ่งหมื่นแล้วก็ไป up skill แล้วก็ใช้เนื้อเน่าอีก เจ็ดสิบกว่าอันนะ เดี๋ยวเราเจอซอมบี้เราก็ต้องยิงนะ ยิงหมดเลย สำคัญมากนะ ตอนนี้ขอหาพวกของกลาง ไป พวกของอันนี้เราจะเก็บไว้นะ เดี๋ยวเก็บไว้สักลังหนึ่ง เก็บไว้ก็คือจะเก็บไว้แบบ ไว้อัพของไว้คราฟของในอนาคตนะ โอเค คลิปจะยาวหน่อยนะวันนี้ น่าจะเอาเรื่อง อืม ตอนนี้แอดก็เพิ่งหายภูมิแพ้นะ ดีขึ้นมา ก็เลยไม่ค่อยได้อัพคลิปลงนะช่วงนี้ ไม่ใช่กล่องเหลืองก็ไม่เกิดเลยวะ เราจะฟาร์มทีละเมืองแล้วก็กลับ spawn นะ แล้วก็ฟาร์มทีละเมืองไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวฟาร์มทีละเมืองเสร็จปุ๊บตัดแล้วก็ไปเอา ชิลและคอนเทนต์นี้ฟาร์มอย่างชิลเลยนะดูนะตอนนี้อุ้ยเอาซิกดีกว่าวะ ตอนนี้นะคนส่วนใหญ่นะที่ได้ ไปย่องดู ก็จะเขาจะฟาร์ม skill กันนะครับ ตอนนี้สำคัญมาก ถ้านวลเนียแล้ว skill ไม่มีคือแบบ เซ็งอะ ง่ายๆคือเซ็งเลย ถ้าไม่มี skill อะ ใส่กระเป๋านะ มัน delay หน่อยนะกระเป๋านะ ไม่ไม่ต้องห่วงมัน delay หน่อย แล้วตอนนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ได้ปรับกระสุนนะครับ ให้เอ่อ ปรับกระสุนให้มันดีไอตรงขึ้นนะครับ ตอนนี้กระสุนไม่ไม่ย้อยนะ ปรับกระสุนให้ มันไวมากขึ้นด้วย แล้วก็ย้อยน้อยลงนะ แล้วก็เอฟเฟกต์กระสุนเมื่อโดนกำแพงอะไรต่างๆนะตอนนี้ แต่แอดจะขึ้นรูปไปให้นะ รูปอัปเดต โอเค เดี๋ยวฟาร์มยาวไปเลย เดี๋ยวแอด run คลิปยาวแล้วกันฟาร์มไม่มีอะไร แต่ถ้าเจอคนแล้วเดี๋ยวจะตัดมาตอนที่เจอคน เดี๋ยว run ยาวไปเลย คูณสองโลดไป โอเคนะ แอดฟาร์มเมืองเควิวเสร็จแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราจะจัดของเก็บของอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลงเมืองกัน ต่อ โอเค ตัดไปตอนที่จัดของอะไรเสร็จแล้วกังกันแล้วไม่เสียเวลาลุย โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้แอดมินก็จัดเสร็จจัดอะไรที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวลงฟาร์มเมืองต่อเลยแล้วกันไป ยาวๆวันนี้เป้าหมายของเรานะ วันนี้คือ เอ่อ skill level หนึ่งนะครับ skill เลือดเลเวลหนึ่ง วันนี้เราต้องทำให้ได้นะ เดี๋ยวละเดี๋ยวยิงผีก่อนเฮ้ยลืมฝากเงินนะ ต้องอย่าลืมฝากเงินกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ airport นะ airport น่าจะได้นัวเนียตัวเซียอยู่นะ เดี๋ยวขอดูปริมาณกล่องก่อน คนน่าจะเปิดไปแล้วนะ ที่จริงตรงนี้ต้องมีกล่องนะ โอเค สวยแล้วมาเชเต้ มีกล่องมาวะ ไม่มีกล่องนะ เดี๋ยวเมืองริมน้ำดีกว่า แถวนี้ไม่ นี่ไงเจอคนใส่ไปละ ไป ไหนๆก็ไหนๆละ ขอวัดเวทหน่อยละกัง คนใช่ปะเฮ้ย คนวะ เสร็จลูกซองไอ้เหี้ย โอ้ โอเคครับ ตอนนี้แอดมินได้ฟาร์มเมืองท่าเรือแล้วก็เมือง airport เรียบร้อยนะ ไปกับสปาเหมือนเดิมเลย จัดของ แล้วก็ลงเมืองต่อ ตามสูตร โอเคครับ ตอนนี้แอดมินจัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ย อย่าลืมฝากเงินและฝากตังค์ก่อนละกัน ตอนนี้ตังค์เราก็พอที่จะอัพ skill แล้ว ตอนนี้ขาดเนื้อเน่าครับ กับ อี เอ็กซ์ พี ประมาณหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวเรายาวๆเลยเหมือนเดิมครับ โอเคนะ เกิดคีวิวนะ เดี๋ยวไปดูกล่องดูอะไรก่อนนะ มันมีผีเกิดนะ โอเค คูณสองเลยแล้วกัน ถ้าไม่เจออะไรเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เหมือน เควิวแล้วก็ตามทางคนจะฟาร์มไปแล้วนะ ไม่มีกล่องเลยนะแอปเปลี่ยนเมืองแล้ว เหมือนเดิมจัดเซฟอะไรเหมือนเดิม ลุยต่อ โอเคครับ แอดนี่นะจัดของอะไรเสร็จแล้ว ไปลงเมืองกันเลยแล้วกัน สมวับเลยไม่มีตังค์ โอเค เกิด small view นะ เดี๋ยวแอดจะปรับเป็นคูณสองนะ ถ้าเจอคนแล้วเดี๋ยวแอดจะปรับเป็น เอ่อ ธรรมดานะ โอเคนะ ลั่นยาวเลย ลุยโลด โอเคครับ แอดมินก็น่าจะฟาร์มเมืองสมอลเวลเสร็จแล้วนะ เพราะว่าน่าจะเหมือนกล่องเหมือนหายมันมีคนมาฟาร์มแล้วนะ เดี๋ยวเรากลับไปเก็บของแล้วก็ เตรียมตัวลงเมืองใหม่กันแล้วกัน จะจัดของอะไรครับ กลับไปแล้วจัดของอะไรเสร็จแล้วก็จะ ตัดไปตอนวาร์ปลงเมืองเลยแล้วกัน ลุย โอเคเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวรอบนี้ลงรอบสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวจะไป ฟาร์มผีตามขอบ map นะ โอ้โห อันนี้ได้ เมืองเก่าเดี๋ยวไปคนละทางแล้วกัน โอเคเดี๋ยวจะวิ่งฟาร์มรอบนี้รอบสุดท้ายครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไปฟาร์มผีตามขอบ map ละ โอเค รันยาว โอเคนะ ตอนนี้เจอคนนะ และแอร์จะสู้ด้วย เรียบร้อยเฮีย โอเค เอาใหม่จะเซ็ต หัวฟ้าใหม่ แค่นั้น เฮีย เจอลูกซองเข้าไปเฮียเลยตายห่า ไปสุ่มเกิดฟาร์มอีกสักเมืองละกันให้ได้ฟูลเหมือนเมื่อกี้ โอเค เกิดไหน เอ้ยเฮียเกิดเควิวอีกแล้ว เควิว เฮ้ยเฮีย ขอเปลี่ยนเมืองก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเปลี่ยนเมืองเสร็จแล้วจะตัดมาปึ๊บ โอเค ตอนนี้สุ่มวาร์ปมาแล้ว เกิด สมอลวิว แล้วก็วิ่งฟาร์มอีกเหมือนเดิม ตามสเต็ป ครับ เสียดายนะไม่ได้ฟาร์มผี เฮ้ย กล่องแดงเกิดนะ เป็นเล่นไป เฮียโดนไม่ถึง ต้องรีบเปิดนะ รอ เออ มา เฮียจะถึง เหลืองแดง อุ้ยกระเป๋ายา ได้อยู่ละ ไป เดี๋ยวเราก็จะฟาร์มเมืองนี้เสร็จแล้วจะไปขอบ ยืนฟาร์มคอมแบบชิวๆเลยตั้ง อุ้ย กดใส่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันพังครับ มีกล่องเหลืองอีกเปล่าวะ ฟาร์มไม่ยากนะครับ ฟาร์มไม่ยาก เน้นสมดุล เน้นสมดุลเด้อ กลับกันฟาร์มไปฟาร์มแบบละกังลุย โอเค ตอนนี้แอดได้วาร์ปมาสักที่หนึ่งแล้วนะ จะไม่บอกนะว่าขอบ map ตรงไหนเดี๋ยวมีคนมาฟาร์มตาม แต่ว่าขอบ map เราสามารถขึ้นเขามาอย่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็ไปออกฟาร์มตามขอบ map อะไรประมาณนี้นะ ที่ที่ไม่มีคนนะ เราไม่ต้องไปไกลมากก็ได้ ไปที่ที่คิดว่าเออไม่มีคนอยู่นี่เราก็ฟาร์มได้นะ แต่จะวิ่งไปเลยละกัน ที่ขอบ map เดี๋ยวเอาไกลหน่อยละกัน เดี๋ยวเผื่อ เจอคงเจอคนอีก เดี๋ยวเราจะฟาร์มให้เต็มตัวนี้ไปเลยนะ แต่อาจจะตัดคลิปนะ ว่ามันเปื่อย แอดจะนั่งตัดคลิปไปด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะฟาร์มผีไปด้วยละกัน เดี๋ยวถ้าถึงแล้วจะมานั่ง นี่นะ หรือสำหรับตอนนี้นะครับ ใครที่ขี้เกียจฟาร์มเนื้อเน่า หรือว่าขี้เกียจ เอ่อหาเงิน ตอนนี้ผู้เล่นในเซิร์ฟก็มีซื้อขายของนะครับ อย่าลืมเข้ากลุ่ม Discord กลุ่มอะไรมากันนะครับ เพราะว่า ในกลุ่มมันจะมีคนประกาศขายนะ โอเค เดี๋ยวจะพาไป ให้ดูแล้วกันครับครับ มันมีทางขึ้นอยู่แหละ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดีกว่า ภูเขาฝั่งนี้ไม่ปลอดภัย เกิดเลยละกลางครับครับ ครับครับครับ ครับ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  ครับ โอเคครับ ตอนนี้แอดก็ได้ที่แล้วนะ เราจะฟาร์มตรงนี้นะ โอเค ตรงนี้นะอาจจะฟาร์มให้เต็มตัวเลยนะ ให้เต็มตัวให้ประมาณหนึ่ง skill หนึ่งนะ โอเค ประมาณนั้น เดี๋ยวน่าจะปิด เอ่อ ตัดมาอีกทีตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะนั่งตัดคลิปด้วย โอเค โอเคนะ ตอนนี้แอดก็ฟาร์มได้ประมาณหนึ่งนะ ตอนนี้นะขาดอีกประมาณ ศูนย์จุดสอง อี เอ็กซ์ พี นะ ถึงจะอัพได้ โอเค ตอนนี้เดี๋ยว ฟาร์มหมดนะ ตอนนี้ ขาดอีก โอเค อีกตัวหนึ่ง ซอมบี้อีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ดูนะ ให้ดูได้ ฟาร์มหมดเลยล้วนๆ โอเค เดี๋ยวรอผีอีกตัวหนึ่งเกิดแล้วน่าจะครบแล้ว แล้วเดี๋ยวไปอัพ skill แล้วก็ปิดเป้าหมายคลิปนี้ก่อนเลยละกัน skill หนึ่งนะ ฟาร์มไม่ยากนะ ใช้ประมาณ เมื่อกี้ตัดคลิปไปด้วย แล้วก็ตีไปด้วยก็ใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับ ประมาณ สามสิบสาม นาทีกว่าๆ ประมาณ สามสิบสาม นาที โอเค ผีตัวสุดท้ายของเรา โอเค น่าจะครบ โอเค ครบแล้ว เอ็กซ์ พี เดี๋ยวเราไปอัพ skill กันที่ spawn เลยละกัน ไป เนื้อหน้าโอเค เจ็ดสิบ ใช้เท่าไหร่วะ เลือดหนึ่ง เลือดหนึ่งใช้ โอเค เนื้อเน่าเจ็ดสิบห้า น่าจะมีอยู่ เฮ้ย พอดีเลยว่ะ เจ็ดสิบห้า เป๊ะเลย เงินก็มีอยู่ โอเค เดี๋ยวแอดกดเงินแล้วก็อัพ skill ให้ดูกันเลย แนะนำนะครับให้ฟาร์มคอมแบบเหมือนเมื่อกี้นะ วิ่งวิ่งได้หมดเลยนะคอมแบบอะโอเค เงินพร้อม ของพร้อม โอเค เรียบร้อย ฟาร์มเรียบร้อยนะ อัพ skill skill เลือดหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวอนาคตนะครับ จะมีอะไรออกมาเกี่ยวกับสายฟรีนะ จะไปล่าบอส หรือจะไปเปิดของแดง หรือจะอะไร เดี๋ยวแอดจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้เรา แอดขออนุญาตไปก่อนละกัน ฝากติดตามช่องนี้แล้วก็ช่องทางการติดตามต่างๆ ของ GoodNightZ จะทิ้งไว้ใต้ได้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ นะครับ วันนี้เจอกันครับ บ๊ายบาย